แล้วเรากินนะ กรอบ หลาดเลย บุบบับบุบบับ
มาครับทุกคนวันนี้ ทำเมนูในตำนานสกิดลาวนะครับ วันนี้ได้กุ้งสดๆเลยจากในลาดนะครับ เมนูที่เราจะทำกันวันนี้คือหลนกุ้งสดนะครับ อันดับแรกนะครับ ตั้งไฟนะครับแล้วก็ใช้หัวกะทินะครับใส่หัวกะทิลงไปก่อนนะครับ ผมใช้หัวกะทิประมาณ 200 ถึง 300 ml นะครับ หลังจากนั้นเราใส่หอมแดง นะครับแล้วก็ใบมะกรูดซอยนะครับ ถึงบกเคี่ยวพอน้ำเดือดจังหวะเนี่ยครับ ความหอมเริ่มฟุ้งกระจายแหละตัวในครัวเลยนะครับพอน้ำเริ่มเดือด หลังจากนั้นเนี่ยเราเติมเครื่องปรุงเลยครับน้ำตาลปี๊บนะครับ ใช้ประมาณ ช้อนครึ่งนะครับช้อนโต๊ะ1ช้อนครึ่งถ้าใครไม่ชอบหวานก็ลดน้ำตาลปี๊บได้นะครับอาจจะใช้1ช้อนโต๊ะได้นะครับ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับน้ำมะขามเปียกเนี่ย ถ้าใครไม่ชอบกินเปรี้ยวก็ใช้ประมาณ2ช้อนครึ่งได้นะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะครับ เคี่ยวตอนนี้น้ำตาลปี๊บก็เริ่มละลายก็เริ่มหอมได้มีกลิ่นของน้ำตาลปี๊บด้วยนะครับ ไอเตยูข้างๆกระถาพยายาม กวาดมันลงไปในถาดนะครับหลังจากนั้นทุกคนสังเกตกุ้งของผมนะครับกุ้งจะมีแบบ ซับละเอียด กับแบบไม่ซับเลยนะครับเพราะฉะนั้นไอที่ซับละเอียดเนี่ยเราจะใช้คางกุ้งกับมันกุ้งลงไปซับกันนะครับเพราะฉะนั้นในหลนกุ้งสดของเราเนี่ยก็จะมีมันกุ้งอยู่ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราโรย ตะไคร้ซอยนะครับเมื่อกี้ตะไคร้ผมใส่ไปครึ่งหนึ่งนะครับเก็บไว้ครึ่งหนึ่งคือ โรยตอนมันเดือดแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราใช้พริกขี้หนูสดอันนี้ผมใช้เป็นพริกจินดานะครับแล้วก็ใช้ชีฟ้า นะครับ2สีนะครับสีแดงสีเขียวนะครับ จินดาก็เผ็ดไม่มากครับ สีเหลืองสวยแหละทุกคนสังเกตว่าสีเหลืองสวยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เรากวนเบาๆนะครับ หอมน่ากินมาก หลังจากนั้นเราโรยเกลือเบาๆนะครับ เสร็จแล้วพอเดือดอีกครั้งเราตักใส่จานเลยพร้อมเสิร์ฟนะครับ เมนูนี้ไม่ได้กินนานแล้วครับ หลนกุ้งสด กินกับข้าวสวยร้อนๆหรอยอย่างแรง ลองไปทำกันดูครับเมนูนี้
ร้อยร้อยร้อยจังหู ร้อยมันร้อยมันร้อยจังหู ร้อยร้อยร้อยจังหู ร้อยมันร้อยมันร้อยจังหู ร้อยร้อยร้อยจังหู